แต่ บัดนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็คือว่า ได้ ทำให้เกิดประเพณี การ ออกกฎหมายในรูปแบบพระราชกำหนด ซึ่งปกติจะพูดแต่เฉพาะฝั่งกู้เงิน ได้มีการเอาเรื่องฝั่งขบวนการ ใช้เงิน เอาไปยัดไส้ครับ ผมใช้คำว่าเป็นการยัดไส้ เพราะว่ามันไม่ควรจะเข้าไปอยู่ตรงนั้น เป็นการยัดไส้เพื่อที่จะทำให้มีอำนาจพิเศษ ไม่จำเป็นจะต้องไป ปฏิบัติตามกฎกติกาของหน่วยราชการต่างๆตามปกติ นี่แหละครับ นี่เป็น มรดก การคลัง ที่มีรูโหว่ เป็นของขวัญที่ผูกโบสีดำ ที่พลเอกประยุทธ์ได้มอบไว้ให้แก่คนรุ่นใหม่ครับ เพราะฉะนั้น วาระแห่งชาติที่พลเอกประยุทธ์พูด ว่าเราจะต้องท่านจะมีการ ระมัดระวังดูแลในเรื่องของการป้องปราม การทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงนั้นเนี่ย มันขัด มันขัดกับขบวนการใช้พระราชกำหนดของท่านเนี่ยโดยสิ้นเชิง นอกเหนือจากนั้นครับผมก่อนที่ผมจะจบนั้นเนี่ย ผมยังมีข้อสังเกตอีกว่า ในขณะนี้นะครับ เราน่าจะตั้งคำถามว่า ท่านพลเอกประยุทธ์ที่เอาพระราชกำหนด ผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้วแล้วเวลานี้เนี่ยนะครับรอที่จะ กราบบังคมทูลเพื่อจะลงพระบรมาภิไธยนั้นเนี่ย เราต้องตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์มีสถานะตามกฎหมาย ถูกต้องหรือไม่ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ คือหลักกฎหมายทั่วไป ของโลกเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีคนเนี่ยนะครับสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับคือประชาชนทั่วไป ซึ่งเราเรียกว่าเป็นผู้ทรงสิทธิ์ และเสรีภาพในการที่จะลงเลือกตั้ง และในการที่จะรับเลือกตั้ง แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ คือฝั่งรัฐ ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกผูกพัน ต่อสิทธิและเสรีภาพ คนใดคนหนึ่งไม่สามารถดำรงสองสถานะ ได้พร้อมกันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำหนังสือยินยอมครับให้พรรคการเมือง แต่งตั้งตนเองเสนอชื่อตนเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยในวันนั้นนะครับ ในความเห็นของผมนั้นเนี่ย ท่านได้ฝ่าฝืนหลักกฎหมาย ที่บอกว่า คนเราไม่สามารถมีสองสถานะ ในเวลาเดียวกันได้เพราะท่านยังไม่ได้ลาออก จากเป็นหัวหน้าคสช.ครับ ในวันนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่ผู้ทรงสิทธิ์และและเสรีภาพที่จะ รับเสนอตัวเองเนี่ยนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา แปดสิบแปด แล้ว แปดสิบเก้า ท่านไม่สามารถจะให้คำยินยอมแก่พรรคการเมืองที่จะเสนอชื่อท่านได้ครับ แล้วประเด็นนี้เนี่ยแม้ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัยไว้ เกี่ยวข้องกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบห้า ว่าสถานะพลเอกประยุทธ์ในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าคสช.ก็ไม่ถือเป็น พนักงานอื่นของรัฐ แต่ก็เป็นคนละประเด็นครับ เป็นคนละประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ผมถึงอยากจะขอสรุปนะครับว่า วาระแห่งชาติของท่านพลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องปรามทุจริตคอร์รัปชันก็ดี การสร้างภาพว่าท่านมีธรรมาภิบาลก็ดี ขณะนี้นะครับ การออกพระราชกำหนด ได้ทำให้ภาพเหล่านั้น ติดลบไปหมดแล้วครับขอบคุณครับ